สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้า มื้อนี้น้องเมย์กะหยุดจ้ะ พาเข้าป่าคือเก่า วิวน้ำข้างหลังน้องเมย์นี่วิวงามงาม เขียวชอุ่ม ดีใจ มื้อนี้ฝนบ่ตก พากระต่าแดงมาเก็บเห็ด มากับพี่พิษจ้ะ เดี๋ยวพี่พิษ เอิ้นพี่พิษมาแล้ว พ้อเห็ดหลาย กำลังตามมา เห็นน้องบีกับอันพี่ปาไปเก็บ อุ้ย หลายคัก พี่พีท ทางพี้จ้า เห็ดหลาย กำลังย่างมา ก็เลยมา ได้ข่าวว่าเห็ดดำหรือว่าเห็ดกระด้างฝรั่งออกแล้ว น้องเมย์ก็เลยมาจ้ะ อู้ย บัดนี้ เอาความหลายโพดโพมาฝากคือเก่าเนาะจ้ะ มา มา บัดนี้ น้องเมย์ฉายให้เบิ่งก่อนเก็บเด้ เพราะว่าอยากให้เห็นก่อนเนาะจ้ะ บ่อยากเก็บ ยังบ่อยากเก็บก่อนจ้ะ รอพี่พิษจ้ะ เบิ่ง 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 แม่จ้ะ แม่นเบิดเลยเบิ่งดู โอ้ย เบิ่ง เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะจ้ะ อันมันอยู่กับใบมอด ใบมอดแบบนี้ มันจะนิ่มๆ แล้วขามันก็จะอวบ นี่ งามๆ เลยจ้ะ นี่ หั่งออกเป็นจุ่มเลย เบิ่งดู อ่อนๆ อยู่เลยจ้ะ สะอ่อนเนาะ เก็บกันเลยจ้ะวันนี้ รอพี่พิษบ่ไหวแล้ว นานมาหลาย อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้ะ อุ้ย ขาอวบๆ นี่เป็นเวลา 5 โมงแลงแล้ว เข้าป่าเห็ด มามัวแต่ไปเก็บหมากไม้อยู่จ้ะ อันนี้มันออกเป็นจุ่มๆ ออกเป็นพืดๆ นี่ขาอวบๆ น้องเมย์ต้องไปตัดขาอยู่บ้านเนาะจ้ะ เพราะว่ามันมืดแล้ว ขาลึก โอ้ย ขึ้นมาเป็นกอๆ ปานหน่อไม้ เอาไปซุปนี่แซ่บขนาดเด้อจ้ะนี่ โอ้ย งาม งามอีหลี ผัดน้ำมันหอย ราดหน้า แซ่บหลาย แกงลาวใส่หน่อไม้ก็แซ่บจ้ะ เอาไปซุป ซุปคือเห็ดกระด้างเลยจ้ะ โอ้ย แซ่บแฮง ซุปเห็ดคือเห็ดกระด้าง อ่อนนิ่ม เขียวกุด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  ขาเหลืองอ่อยเลย เห็นบ่เนี่ยจ้ะ ขามัน งามคักขามัน สะออนแฮง แบะใบเฟิร์นออกก่อน โอ้ย ย้านขามันหัก ดึงค่อยๆ นะจ๊ะ โอ้ย ดอกนี้หักแล้ว จุ่มกันอยู่ ออกหม่องเก่าทุกปีจ้ะ ยุงก็กัด จุบเดียวเด้คุณ โอ้ย คิดฮอดเมืองไทยเฮาเนาะ คือบ่มีแบบนี้แน่ อ๋อ อันนี้ก็มี เบิ่งขามันยังอวบขนาดเลย พี่พิษมาบ่ฮอดจักเทื่อ หลงป่าแล้วบ่จ้ะ ป่านนี้ โอ้ย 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 ขาหักแล้วเนาะ ได้แต่ดอกมัน สมเจื้อไว้นี่แหละจ้ะ บ่งอเบิด มันขึ้นบ่ได้ ติดไม้ โอ้ย นี่เป็นเชื้อราแล้ว ได้เทื่อละจุ่มๆ ใกล้เต็มตาแล้วเด้อจ้ะ คราวเดียว ไป ไป เอาไปใส่กะต่าเด้อจ้ะ พี้ยังมีอีกอยู่เด้อ พี้ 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 โอ้ เบิ่งกะต่าน้องเมย์เด้ ได้ฮอดเห็ดเหลืองพุ้นเด้จ้ะ เอาจุ่มนี่ก่อนซะเนี่ย ตาย ตายนี่ หิน หิน หินเจาะ มันพลอยๆ จ้ะ แตะต้องน้อยเดียวก็หักแล้ว เบิ่งจ้ะ วนแต่อยู่หม่องเดียว ขาเหลืองสวยมาก เป็นช่อเป็นช่อปานดอกไม้ โอ้ย สะออนคักจ้ะ อยากให้ไปขึ้นอยู่เมืองไทย โอ้ย งาม โพดโพบักโม่บักแตง เบิ่งจุดนี้ เบิ่งขามัน พุ้นจ้ะ ทีละหนุ่มมือเลย โอ้ย หินก็กัดไปเนี่ย ขาอวบๆ
สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดค่ะกับน้องเมย์
มื้อนี้มากับเจ้าแม่จ้ะ
เห็ดกำลังหลายนี่
นี่ นี่ นี่
ตุปุติ
นะ เจ้าแม่ฟินแลนด์อยู่จักปีแล้วก็พี่พิษ
31 ปีนี่แหละ
31 ปีว่าซั่นจ้ะ จนลูกใหญ่เป็นสาวเบิดแล้ว เป็นบ่าวเบิดแล้วพุ้น เบิ่งพี่พิษเก็บเห็ด คนบ้านใดก็ให้สัมภาษณ์แหน่
คนขอนแก่นภูเวียง
คนขอนแก่นภูเวียงว่าซั่น เบิ่งกระตาพี่พิษ
<laughs> น้ำ ขวดน้ำอยู่ข้างล่าง ย่างจนเมื่อย หัวแต่สิมาพ้อเห็ด
<laughs>
มันกำลังขึ้นเนาะ
กำลังขึ้น มันยังบ่ทันได้ มันขึ้นเป็น
ตุปุติปิ เฮ็ดความสะอาดบ้าน เฮ็ดอันนี้ต้อง
เอา
ใช้เวลาทำความสะอาดตัว เอาขี้หญ้าขี้โย โอ้ย เบิ่งแน่ล่ะ
เอาโชว์ดูบ่เนี่ย ปุ้ย จุ่มเดียวไหม
จุ่มเดียว
ดอกงามๆ เอาหม่องจุ่มนี่อีก บ่จุ่มนี่
นี่ จุ่มนี่ตั้งหลาย
อุ๊ย อันนี้เริ่มบ่แม่นเริ่มนั่นแล้วจ้ะ เริ่มร่วงโรยแล้วนะ พี่พิษแบบนี้เจ้าเอาบ่เนี่ย พี่พิษมักดอกใหญ่ อุ้ย เบิ่งดู พันดอกใหญ่อะ พี่พิษลาวมักเอาแต่ดอกใหญ่ๆ แบบนี้ล่ะ เดี๋ยวไว้ให้พี่พิษ พลอยหลาย ออกหม่องเก่าทุกปีจ้ะ ป่าใดเคยออกก็ออกคือเก่า
แบบนี้นะก็งาม
ขี้หญ้าเต็มอยู่ของพี่พิษอะ ไว้เลือกอยู่บ้าน อากาศอยู่ฟินแลนด์เริ่มหนาวจ้ะ อันนี้เวลานี่ก็สิเป็นประมาณ 6 โมงแลงแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ยังมีแสงสว่างอยู่ ป่าเขียวชอุ่มชุ่มชื่น หนังไก่จ้ะ โอ้ ออกใหญ่เลย มึง อันนี้คือตัวอันเห็บฝรั่งหรือเหาฝรั่ง มันบินได้พร้อมเด้จ้ะนี่ นี่เห็ดหนังไก่ ข้างล่างมันจะเป็นขนๆ จังซี้ ต้องเอาขนข้างล่างมันออกก่อนจ้ะ จั่งค่อยสิกินได้ หรือว่าก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บไง ทางพุ้นมีอีกจ้ะ เมียงดอกใหญ่ อุ้ย ติดหญ้า งัดออกมาได้ปะเนี่ย น้ำขาวจั๊วะเลยจ้ะ เนี่ย เคี้ยวกุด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  คือจั่งอันเนื้อไก่นี่นะจ๊ะนี่ เห็ดขอนจ้ะ อันนี้คืออันคะน้าจ้ะ ที่เขาปลูกไว้ให้สัตว์กินเนาะจ้ะ นี่ พวกน้องเมย์ก็สิเอาไป ที่จริงมันเขากินหัวมันจ้ะ แต่ว่าใบมันก็กินได้ มันคือคะน้า ปีที่แล้วน้องเมย์ก็มาเก็บเอา เขาปลูกไว้เลี้ยงสัตว์ อันซุ่มอันน้อยๆนั่นเขาเอาไว้ถ้ายิงสัตว์ เวลาสัตว์มากิน สิเป็นตัวอันน้อยๆ คือจั่งกวาง เขาก็มาจอบยิงมันยามมื้อคืน ให้มันมากินผักอยู่หม่องนี้ พี่พิษเอาอยู่ทางปู๊น ขอเอาจักหน่อยเนาะจ้ะ เอาไปใส่คะน้า เอาแต่หนอดอ่อนๆมัน บ่เอาหลาย เพราะว่าเพิ่นมันมีเจ้าของอยู่อันนี้จ้ะ มันบ่เป็นหัว มันปลูกถี่กันโพด น้องเมย์ก็สิเอาแต่อันอ่อนๆมัน มันสิเอี่ยวไปใส่อันราดหน้ากับเห็ด เคยมาเอาอยู่จ้ะ เคยมาเอาอยู่ เอาแต่อันอ่อนๆมัน เขาคือสิบ่หวงดอกเด้จ้ะ เพราะว่าเขาปลูกไว้ให้สัตว์เนาะ คนก็กินได้คือกันละ <laughs> คนไทยกินทุกอย่างเลยว่ะ รสชาติก็แบบคะน้าเลย กรอบ ได้ยินเสียงเด็ดป่ะจ๊ะ แต่ว่ามันก็เริ่มแก่แน่แล้วล่ะเนี่ย มันปลูกโดนแล้วล่ะ หรือว่าตรงนี้อาจ เพราะว่าปีที่แล้วมันเต็มไปเบิดเลยจ้ะ สงสัยปีนี้มันขึ้นเอง เพราะว่าเขาบ่ได้ปลูกมั้งปีนี้ จะเอาจากกำเดียวนะ เพื่อเพิ่นหวง แต่ว่าอันพี่พิษฮู้จักกับเพิ่นอยู่จ้ะ ฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นอยู่ งามเลยสวยเดี๋ยวแต่มันอ่อนมัน ได้ทั้งผักทั้งเห็ด วิวชนบทบ้านนอกนะจ๊ะ ยามมื้อแลง เป็นเวลาบ่แม่น 6 โมง ทุ่มหนึ่งแล้วบ่นี่ กำลังสิพากันย่างกลับ อันนี้อันสวนข้าวสาลีจ้ะ ที่เขาไปเฮ็ดแป้งเนาะจ้ะ เฮ็ดแป้งแล้วก็ไปเฮ็ดขนมปัง ใกล้สิได้อันยามเกี่ยวแล้วจ้ะ แม่น แม่นเบิดแล้วนี่ พุ้น กว้างใหญ่ไพศาล ฮอดรถแล้ว กลับบ้านแล้วจ้า ลมแรงมาแล้ว หิวข้าวเบิดแฮงแล้ว
ได้ทุกอย่าง
ราดหน้าเห็ดของเฮาจ้ะ น่ากินมาก เห็ดที่เก็บมา กับคะน้า อู้ ราดหน้า มาเด้อจ้ะ ราดหน้าเห็ดใส่หมู ใส่คะน้า เป็นกระทะเลยจ้ะ